ครับผมวันนี้ผมมารีวิวเครื่องอบลมร้อนนะครับผมของ bosmall เราเองนะครับ ก็ตัวนี้นะครับอย่างดีเลยนะครับเนี่ย ก็ นี่ครับ เป็น ระบบถาดหมุนนะครับผม ครับ ตัวถาดนะครับผมเป็นตะแกรงนะครับเนี่ย ขนาดละเอียดเลยนะครับ สามารถทำเนื้อแดดเดียว เนื้ออบแดดเดียวได้นะครับ หรืออบสมุนไพรเนี่ยโอเคเลยครับผมนี่ความสูงของถาดนะครับ นะฮะนี่คือนิ้วนะครับผมนี่ความความหนาของนิ้วนะครับ นะ นี่ครับ ความหนานะครับ ก็มีทั้งหมดสิบถาดครับรุ่นนี้เรามีตั้งแต่หกถาดนะครับ อ่าแปดถาดแล้วก็สิบถาดนะครับผมอันนี้ตามการใช้งาน ของแต่ละบุคคลแต่ละท่านเลยนะครับผมนะฮะตัวนี้เป็น อย่างดีครับเนี่ยอืมที่ใส่ถาดก็เปิด หน้าเตามาให้มันตรงอย่างนี้ก่อนนะครับเนี่ยเราค่อย สามารถกดฟีดถาดให้มันหมุนได้โดยปุ่มสีเขียวนี้นะครับนะฮะปุ่มสีเขียวนี้นะครับ ถ้าเรากดปุ๊บ ถาดก็หยุดหมุนนะครับ ถ้าถ้ามันอยู่ในหน้านี้เราดึงถาดออกมาไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะติดผนังนะครับ ต้องให้มันตรงๆก่อนนะครับ แล้วค่อยดึงถาดออกนะครับผม อ่าแล้วกดกดหยุดนะครับ ก็สามารถดึงถาดออกมาได้เลยมีทั้งหมดสิบถาดนะครับผมไม่เหมือนของตลาดทั่วไปนะครับ ที่แบบกระจายความร้อนได้ไม่ทั่วถึงนะครับอ่ะวิธีการใช้งานเดินเครื่องนะครับ ผมก็ช่างจัดการเลยครับ เดินเครื่องเลย อ่า พอเดินเครื่องนะครับ ผมจะมีลมร้อนออกมานะครับผม ฮะแล้วก็ดีเลย์จะเตะขึ้นนะครับ ผมย่อยดังอ่าดังไฟสีแดงนี่จะ โผล่ขึ้นนะครับ ก็คือจะมีเสียงนะครับ แล้วก็จะมีลมร้อน นะฮะเป่า เป่าทั่วถึงนะครับ เนี่ยทั้งทั้งตู้เลยนะครับ เนี่ยเก็บความร้อนได้ดีนะครับ ผมประสิทธิภาพนะฮะตรงนี้กล้ารับประกันเลยนะครับ เวลาอบลมร้อนก็มันก็จะ ฟีดหมุนนะครับสามร้อยหกสิบองศานะครับผมคุณไม่ต้องเสียเวลามาสลับถาดเหมือนเตาอบพวกรุ่นก่อนๆนะครับ ที่เป็นใช้แก๊สใช้อะไรไม่มาตรฐานครับ แบบนี้เรามีหน้าจอเอ่อแสดง สถานะ ชัดเจนนะครับ ว่าตอนนี้กี่องศาเนาะแล้วว่าเวลาเท่าไหร่ก็สามารถปรับตั้งกันได้หมดเลยนะครับผมแล้วก็บวกกับเป็นระบบถาดหมุนด้วยนะครับ เนี่ย อืม ก็ ถ้าสนใจก็ คลิกลิงก์ที่ด้านล่างนะครับผมหรือโทรติดต่อนะครับผม ขอบคุณมากครับ